สบายดีเพื่อนๆทุกคนเนาะในคลิปนี้เราจะมาสอนหรือว่าจะมาแนะนำวิธีการ bypass เอ็ม ดี เอ็ม หรือว่า bypass หน้าที่ว่ามันติดการควบคุมหรือว่าการจัดการระยะไกลเนาะอ่าจะขึ้นรูปให้เบิ่งเป็นตัวอย่างเนาะถ้าว่าเป็นภาษาอังกฤษมันก็จะขึ้นมาว่า Remote Management เนาะก็คือติด เอ็ม ดี เอ็ม นั่นแหละเนาะถ้าว่าเป็นภาษาไทยมันก็จะขึ้นมาว่าการจัดการระยะไกลหรือว่าการควบคุมระยะไกลเนาะอ่าส่วนเครื่องที่เราจะมา test ในมื้อนี้ก็คือเป็น iPad เนาะแต่ว่าที่จริงมันรองรับทั้ง iPhone ทั้ง iPad แล้วก็รองรับทุก iOS เนาะตามที่เขาบอก แล้วก็บ่จำเป็นต้อง jailbreak อ่าเบิ่งเครื่องของเรานี่สถานะเนาะการ jailbreak ของเรานี่ยัง no อยู่เห็นบ่เนาะฉะนั้นเราจะไปใส่โปรแกรมในการ bypass ส่วนโปรแกรมที่เราจะมาลองใส่เนาะมันก็มีหลายๆตัวเนาะแต่ว่าไปที่มีตัวใดสะดวกตัวใดก็ใส่ได้เลยเนาะอ่าปกติคนที่บ่มี Unlock Tool ก็ใช้ iBypasser เนาะหรือว่าโปรแกรมอื่นๆ ที่เจ้าของมันเคยใช้เนาะที่มันมีฟังก์ชันอ่า bypass เอ็ม ดี เอ็ม เนาะส่วน Unlock Tool ก็มาเปิด Unlock Tool ขึ้นมาคลิกไปที่ Apple อ่าใน iBypass เอ่อในโปรแกรม Unlock Tool ของเราเนี่ยเนาะมันหายไปแล้วเนาะฟังก์ชันนี้เนาะมันหายไปนี่บ่มันบ่มีเนาะเพราะว่ามือเฮาอ่ะมือเฮาอัดอัดคลิปตัวนี้เนาะมันเป็นช่วงที่เขาปิดอ่าฟังก์ชัน เอ็ม ดี เอ็ม ไปมันก็เลยบ่มีเนาะเห็นบ่มันปกติมันจะอยู่ในส่วนนี้เนาะมันจะมีคำว่า เอ็ม ดี เอ็ม bypass ลองเลือกเบิ่งทุกอันเบิ่งนี่มันจะบ่มีแล้วเนาะมันหายไปแล้วฉะนั้นมันหายไปแล้วเนาะเฮาก็จะไปใส่อีกตัวหนึ่งที่เฮาเคยใส่เนาะก็คือ iBypasser ก่อนอื่นมาเลยเฮาก็โหลดโปรแกรมมาก่อนเนาะเฮาจะแปะลิงก์ไว้ให้อันนี้ลูกค้าโหลดมาแล้ว iBypasser เวอร์ชัน สามจุดเจ็ด เนาะคลิกเปิดมันขึ้นมา แยกไฟล์เปิดขึ้นมานะ ปิดแอนตี้ไวรัสก่อนเนาะแป๊บหนึ่งใส่ละเปิดอีกรอบเปิดขึ้นมาเนาะคลิกล็อกอินล็อกอินบัญชีเจ้าของล็อกอินรหัสผ่านแล้วก็ user เจ้าของคลิกล็อกอินเลยเนาะสำหรับคนที่มี user แล้วถ้าไปไปยังบ่มีก็ไปอันสมัครก่อนเนาะของเรามีอยู่สองเครดิตบ่แน่ใจว่ามันได้บ่ก็มาคลิกคำว่ามันมี เอ็ม ดี เอ็ม มันมีสองตัวเนาะแป๊บหนึง เอ็ม ดี เอ็ม ก็คือว่า no jailbreak ตัวลุ่มนี่ตัวเทิงนี่ เอ็ม ดี เอ็ม jailbreak require เนาะเราจะเลือกคำว่า เอ็ม ดี เอ็ม bypass no jailbreak ก็คือบ่ต้อง jailbreak เนาะ bypass แบบบ่ต้อง jailbreak เนาะอ่านี่ของเราเป็น iPad นะเป็น iOS เรายังบ่ทันได้ jailbreak เนาะสถานะบ่ no jailbreak เราจะลองเบิ่งว่ามันผ่านบ่เนาะ โอ้โห โอ้ของเฮานี่มีสองเครดิตบ่ได้นะมันต้องการอยู่ห้าเครดิตฉะนั้นเราจะไปเติมเครดิตแป๊บหนึ่งเนาะแล้วจะมาใหม่โอเค อ่าเราเติมเครดิตมาแล้วล็อกอินใหม่อีกรอบเนาะ มาเติมมาห้าเครดิตเพิ่มส่งให้บ่มีห้าเครดิตเนาะเพิ่มสามเป็นห้ามาคลิกเหมือนเดิมเนาะ ตัวที่ว่าบ่ต้อง jailbreak no jailbreak รอ ถ้าว่ามันเกินห้าสิบห้ากีนี้มันฮอด ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วมันตัดเนาะบ่แม่นมันตัดมันเตือนว่าเครดิตบ่พอนะฉะนั้นถ้าว่าตัวนี้มันเกินห้าสิบห้า หกสิบ เจ็ดสิบขึ้นไปก็คือบ่ผ่านแล้วก็มันครบร้อยมันก็จะตัดเครดิตของเรา รอเลยห้าสิบห้าแล้วเนาะ หกสิบห้าแสดงว่าผ่าน อ่าวิธีนี้ต้องบอกกันนะก็คือมันต้องได้เสียเครดิตเนาะส่วนท่านผู้ชมท่านใดที่อยากจะเติมเครดิตก็ทัก Facebook มาเนาะ หรือว่าเบอร์แอปเนาะที่หน้าจอ ถ้าว่าใครที่มีโปรแกรมพวกอ่า Unlock Tool เนาะใส่ Unlock Tool ได้บ่ผ่านแล้วมันบอกว่า นะ เอ็ม ดี เอ็ม ของเฮาการ bypass ของเฮาเนาะ success สำเร็จสมบูรณ์แบบเนาะอย่างแต่บลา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 ไปคลิกโอเคไปเนาะ อ่าตัดบ่ยังยังบ่ทันตัดแป๊บนึงได้ตัดแล้วเนาะศูนย์แล้ว อันนี้ก็คือผ่านเนาะ อันนี้จะให้ลูกค้าจะเบิ่งในลูกค้าว่ามันผ่านหรือบ่เนาะแต่ว่าที่จริงนี่เฮา bypass ออนไลน์เนาะเฮาเฮาบ่มีเครื่องมาให้ท่านผู้ชมเบิ่งบ่มีการถ่ายคลิปให้เบิ่งเนาะแต่ว่าการบายพาสก็ง่ายๆบ่มีหยังยุ่งยากก็คือเชื่อมมือถือของท่านผู้ชมเข้าไปเขาบอกว่ารองรับทุก iOS ทุกอัน อ่า ทุกรุ่นของบ่ว่าจะเป็น iPhone iPad เนาะรองรับหมดทุกรุ่นแล้วก็บ่จำเป็นต้อง jailbreak เนาะง่ายๆก็คือเชื่อมกับคอมปุ๊บแล้วก็เปิดโปรแกรมรันโปรแกรมแล้วก็เติมเครดิตเข้าไปแล้วก็คลิกเลยถ้าว่าไปใช้อัน Unlock Tool ก็ ใส่ Unlock Tool ไปเบิ่งในฟังก์ชัน MDM Bypass คลิกเลยเนาะแต่ตอนเฮาอัดคลิปนี่เนาะก็คือถึกช่วงที่เขาปิดฟังก์ชัน เอ็ม ดี เอ็ม ไปเนาะฉะนั้นเฮาก็เลยต้องได้มาเสียเงินอัน bypass ผ่าน iBypasser เนาะหาเครดิตหาได้หาเครดิตก็ประมาณอยู่ หกสิบพันกีบนะณปัจจุบันนี้เนาะหรือว่าเงินไทยนี่ก็ประมาณอยู่น่าจะ สองร้อยกว่าบาทประมาณนั้นนะฮอดบ่ บ่แน่ใจเนาะ เครดิตละสามสิบห้าณปัจจุบันนี้เนาะหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งดอลลาร์ต่อสามสิบห้าบาท พันกว่าเออร้อยกว่าบาทเนาะเกือบสองร้อยบวกค่าโอนค่าหยังประมาณสองร้อยเนาะอันนี้ของเฮาก็ผ่านแล้วลูกค้าแจ้งมาว่าผ่านแล้วเนาะ เมื่อก่อนเฮาเคยแนะนำหรือว่าอธิบายท่านผู้ชมไปแบบผิดๆก็คือว่าเฮาคิดว่า เอ็ม ดี เอ็ม ก็คือคือกันกับในส่วนของ Android Android ก็คือ เอ็ม ดี เอ็ม ก็คือติดรายเดือนเนาะฉะนั้นเราคิดว่า iPhone ก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับเครือข่ายเราก็เลยอธิบายไปว่า เอ็ม ดี เอ็ม ก็คือเครือข่ายเนาะฉะนั้นเราอธิบายผิดก็ต้องขอโทษนำเนาะเพราะว่านี่ก็คือเครื่องแรกที่เราก็เจอตั้งแต่บายพาสมาหาก็เจอเครื่องนี้เครื่องเดียวเนาะฉะนั้นก็คือ เอ็ม ดี เอ็ม ก็คือการติดการควบคุมและการจัดการระยะไกลเนาะ